เล่นนี่ค่ะพี่น้องเล่นของเล่น ยายกำลังเห็ดแมงกอก แมงกอก แมงกอก ต้มเสริมหน่อไม้กินกับตำบักหุ่งยำเวน นานี่ก็นากินหน่อไม้เนาะ ข้าเจ้าไปไต่แมงกอกได้ได้เมื่อคืนนี่ แต่พูดละโลสองโลสามโลพูดละ อันนี้ของ ในป่าของพ่อลุง ตัวยังไง ตัวไข่ไข่ ค่อยสิปอกให้เบิ้ง นี่เอาน้ำเพิ่น ปอกแล้วนี่สิใส่ตู้เย็นไว้ เมื่อไรอยากไปกิน สิทอดกินก็ตำบักหุ่งเว้นนี่แหละ แล้วอันขาตั้งกล้องก็อยู่ในเงี้ยนผม สวัสดีค่ะ เด็ดข่อยเด็ดปีกแมงกินได้แมง อันนี้เนี่ยค่ะนี่ไข่มัน เขาเด็ดไว้ที่เขาไปทอด ทอดเรามันสิออกมันนี่กินในหอดหัวมันผมแต่ว่าหัวมันผมว่าในน้ำพอมันแข็ง ก็สิหักออกน้อยเดียวหัวมันก็สิกินได้เมิดนี่ คือขามันนี่โลนเองเลยมันสิแลนอยู่ในน่ะนานี่เห็นเป็นนาน อีกคนนี่เด็กคนนึง ตั้งหัว เจ้าเห็นปะ คนนึง กล่องนี้มาติดตก ที่นี่ละที่น้ำกันนี่ละอาบน้ำให้แล้วแล้วเดี๋ยวนี้ เล็กน้อยก็สินอน โอ้ยมึงเจ้าเบิ่งไง เบิ่งซอยข่อยนี่ อันผู้คนกับบ่เคยเนาะอันนี้มันสิอยู่อันนั่นเด้ เอิ้นว่าแมงหยังเนาะจ้านี่บอกเขาเจ้าบ่เคยรู้จักก็มีอันนี้แมงกอกจะมีบีก็ว่าบ่เคยกินเชียกินแต่แมงกดกี อันนี้มันสิอยู่น้ำปลาอ้อยปลามัน ปลาอ้อยมันสิมันสิเป็นมันสิเป็นไข่ใส่อยู่
อาจารย์ลูก
อยู่อยู่ก่ออ้อย จ๋า
อาจารย์
จ๋า อ๊อบป๊อบป๊อบป๊อบอ๋อ ตัวกัดหลักขาขั้นเขียว เอาตาลูก นี่นี่มันสิมีตัวเถิก นี่นี่ตัวเถิกได้นี่ พี่น้องนี่ตัวเถิกสิบ่ไข่ นี่ตัวเถิกบาดนี้มันสิบินมาหาตัวแม่ยามมื้อคืน มันสิออกตัวแม่นี่สิมุดออกอยู่ นี่นี่ตัวแม่ บาดนี่นี่นี่ตัวแม่เด้ บาดนี้ยามมื้อคืนมุข่อยไปมันสิได้เป็นคู่จังสิเนี่ยมันสิไปเซิงกันจังสิ เนี่ย <laughs> เขาเอิ้นเซิงแมงกอกนี่มันสิไปยุ่งสิมันสิจับคู่ตัวเถิกสิบินมาหาตัวแม่ คันตัวเถิกบินไปไสตัวแม่สิออกมองหันไข่มัน โอ้ยมวนขึ้นอย่างนี้ ใส่แมงกอกจ้า
โออม
ลูกอมเหรอลูก
โออม
อ๋อลูกอมหมดแล้วค่ะโอ้ยเย็นดีหลายพี่น้อง ลมเย็นเย็นมึงผมขดผิวลมมึงเจ้าเบิ้ง ลมเย็นดีหลายอากาศบรรยากาศก็ต้องพากไปไม่เอาล่ะ เออเอานมเหรอคะ โอ้ย เอานมเหรอคะ จ้า โอ้ย เอาขึ้นมาสิมัน เขาเห็นเลย อุ้ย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  เออ ร้อนทั้งหมดนะ มัมหนูไปไหนล่ะลูก มัมหนูอยู่ไหนโอ้ละไงนั่นไง วางอยู่โน่นไง เออมามาสิมา สิหายายที่เอ้ย เอ้ยสต็อปก่อน
ใจอย่าพอนะ
เออพออย่าอย่าพอนะโอ้โอ้ยโอ้ย โอ้ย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 หมอนนี่ไหลใส่เนาะ โอ้ยหมอนนี่ไหลใส่เนาะ โอ้ยโหแต่เนาะลูกไปเนาะ โอ้โห